อเมริกาซุ่มเงียบส่งอาวุธลึกลับให้เคียฟ รัสเซียโต้ทันควัน รัวขีปนาวุธโจมตี Kharkov โรงงานผลิตหัวใจหลักกองทัพยูเครน ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวรีพอร์เตอร์รายงานว่า ดานิเอล เบชโชนอฟ อดีตหัวหน้าฝ่ายบริการข่าวกรองกรมอาสาสมัครประชาชนของ ดี พี อาร์ กล่าวว่าสหรัฐได้มีการโอนการติดตั้งไฮมาร์สอีก สิบสอง แห่ง พร้อมขีปนาวุธพิสัยไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไปยังเคียฟ นี่เป็นการยืนยันทางอ้อมจากรายงานของนักข่าวสายทหาร ดมิทรี สเตชิน ซึ่งเขียนว่าเมื่อคืนที่ผ่านมากองกำลังของยูเครนได้มีการยิงใส่เมืองที่อยู่ด้านหลังของ ดี พี อาร์ ยิ่งไปกว่านั้นผู้บัญชาการทหารสังเกตว่าตัดสินจากเสียงพวกเขาถูกโจมตีจากอาวุธใหม่บางอย่าง การมาถึงลดลงในโดเนส อิโลวาอิกมาเคียฟกา และแม้แต่มาริโอโป ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารจำนวนหนึ่งเชื่อว่าการระดมยิงของ ดี พี อาร์ อาจใช้กระสุน จี แอล เอส ดี บี ที่จัดหาโดยสหรัฐ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครน โอเล็กซี เลชนิคอฟ ได้มีการโทรแจ้งจำนวนรถถังและเพิร์ดของเยอรมนีที่วางแผนไว้ในกองทัพยูเครนตามที่เขาพูดมันเป็น แปด หรือ เก้า กองพัน ด้านรัสเซียก็มีการขยับเช่นกัน สำนักข่าวรีพอร์เตอร์รายงานว่าไซเรนโจมตีทางอากาศดังขึ้นสองครั้งในเช้าวันนี้ที่คาคีฟ และถ้าอย่างแรกเกี่ยวกับการที่มิก สามสิบเอ็ด เค บินขึ้นจากสนามบินเบลารุส อย่างที่สองก็เนื่องมาจากการโจมตีจริงของกองทัพรัสเซียต่อสิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารและโครงสร้างพื้นฐานในเมือง ตามที่หัวหน้าสำนักงานของประธานาธิบดียูเครน อังเดร เยอร์มาร์ก จรวดสีลูกบินไปที่องค์กรอุตสาหกรรมในคาคีฟ โอเล็กซิเนกูบอฟ หัวหน้าของ โอ วี เอ กล่าวเสริมว่ามีการบันทึกการมาถึงอีกอย่างหนึ่งสองครั้งที่สิ่งอำนวยความสะดวกโครงสร้างพื้นฐานในเขตเลนินสกี้ของเมืองได้รับผลมาจากการโจมตีด้วยความแม่นยำสูง สถานีย่อยในหมู่บ้านชูคอฟสกี้ในเขตเคียฟสกี้ของคาคอฟได้รับความเสียหายอย่างหนัก มันทำให้ไฟฟ้าไม่เพียงพอ ไม่ใช่แค่เพียงในเขตที่อยู่อาศัยของเมือง แต่มหาวิทยาลัยการบินและอวกาศแห่งชาติคาคอฟด้วย บริเวณใกล้เคียงเป็นองค์กรอุตสาหกรรม และการป้องกันที่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของกองทัพยูเครนก็ไม่เพียงพอด้วย ตามรายงานของกระทรวงกลาโหม นอกเหนือจากการโจมตีคาคอฟแล้ว กองกำลังการบินและอวกาศของรัสเซียที่มีอาวุธที่มีความแม่นยำสูง ได้เอาชนะโรงงานผลิตกระสุน และการซ่อมแซมปืนคกลำกล้องขนาดใหญ่ในซูมี
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม